คาเฟ่กลางทุ่งนา วันนี้ขอวาร์ปมาที่มหาสารคามที่มีคาเฟ่บรรยากาศดีมาก และนี่ก็คือบ้านนาโคกเขาค้อ และนี่ก็เป็น unseen ของเมืองสารคามกันเลยนะคะ เป็นคาเฟ่ที่มีโฮมสเตย์ด้วย เราก็ไม่คิดค่ะว่ามันอยู่ใกล้บ้านเรามากๆ เมนูอาหารมากมาย บรรยากาศดีมาก วันนี้เราขอวาร์ปมาที่สารคามกันเลยค่ะ แล้ววันนี้ก็พาเด็กๆมาเที่ยวค่ะ เป็นคาเฟ่ที่มีโฮมสเตย์และอยู่กลางทุ่งนา แนะนำมาช่วง4 โมงเย็นนะคะ บรรยากาศธรรมชาติล้อมรอบไปด้วยทุ่งนา เหมาะกับครอบครัวมากๆค่ะ และยังมีจุดเช็คอินให้ถ่ายรูปอีกมากมาย ใครที่มาเที่ยวสารคามอย่าลืมแวะเข้ามากันนะคะ มีทั้งโซนคาเฟ่ร้านอาหารและอยู่ในพื้นที่เดียวกัน มีทั้งเมนูไทยอีสาน และเมนูเครื่องดื่มกาแฟ ครบจบที่เดียวค่ะ เป็นคาเฟ่ที่ครบวงจรมากๆเลยค่ะ ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ มาดูคลิปหน้าว่าพวกเราจะพาไปที่ไหนกันต่อ
Yeah, I know I got my problems, but I don't see what's wrong with them.